ใช่ไหม ก็อีก4 กิโลเมตร ใกล้ถึงแล้ว สุดท้ายเราก็มาอยู่กันที่นครศรีธรรมราชจนได้ กับวันที่5ของการเดินทางสู่ภาคใต้ ลัดเลาะเข้ามาในสวนชาวบ้านอีกแล้ว แต่ก็ดีครับอากาศเย็นดีครับ ต้นไม้ต้นปาล์ม ต้นปาล์มต้นปาล์ม เหมือนคันนี้โดน GPS มาเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม พี่ก็เลยลังเล แต่พี่ป้ายเจ้าถิ่นหรอ ใส่เขาหาบ้านเพื่อนนะมั้ง เขาป้ายเจ้าถิ่น นคร สิ่งที่จะบอกเราได้นะครับว่าเราใกล้ถึงวัดเจดีย์แล้วก็ ก็คือร้านค้าที่ขายไก่ รูปปั้นไก่แล้วก็ประทัด ที่เรียงรายกันมาเรื่อยๆเป็นระยะห่างกันนิดนึง ทุกที่ก็จะมีนี่ ตลอดทางก็จะมีไก่อยู่สองฝั่งตลอดเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ไก่ทั้งนั้นเลย ปลาโทษ ไก่ โอ้
ถ่ายอยู่ค่ะเอามาตั้งไว้แล้วให้อยากแก้บน
น่าจะย้ายมาตรงนี้เพราะข้างในมันเต็ม เออ เย้ว้าว โอ้โห โอ้ เข้าได้ไหมเอ่ย โอ้ โทษครับพี่มอไซค์ไปตรงไหนครับ
มอไซค์ ไป สุดนู้นเลี้ยวขวาไปจอดข้างเต็นท์ข้างไอ้ศาลาใหญ่ฝั่งนู้นได้เลย
อ๋อครับผม
มันจะใกล้กว่า
ขอบคุณครับ ไป จอดข้างเต็นท์ ปึ๊บ ศาลาใหญ่ เราดูอ๋อ แต่มันร้อนนะ มันใกล้มากอะ ไม่เหม็น โอเคครับมาถึงแล้วนะ วัดเจดีย์ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายของนะครับ มีที่นั่งให้กินข้าวด้วย ที่แน่ๆที่จะเจอแน่ๆก็คือ ลอตเตอรี่ แผงลอตเตอรี่มีแน่ๆ
กระถางนะคะ ดอกไม้วางในพานด้านหน้าพานไข่ ส่วนแผ่นทองในมือเราแปะองค์ไหนก็ได้นะคะ
ธูป3 ดอก
แปะได้ทุกองค์เลยแปะเท่าจำนวนแผ่นทองที่มีอยู่ในมือนะคะ
ดอกไม้1 ช่อแผ่นทอง 1 ชุด
ส่วนคนไหนที่นำไก่นำประทัดมาถ้าจุดธูปไหว้เสร็จแล้ว
โพเงินโพทองอย่างละใบ
อย่าลืมกลับไปลาไก่ลาประทัดของเราด้วยนะคะ
โอเค
ลาไก่ไปปล่อยเข้าฝูง ลาประทัดไปจุดนะคะ
ธูป3
จุดบริการเลขเงินจะมีป้ายบอกอยู่ด้านบนนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาต จับยาก โอเคไปยังไงต่อ ไปทางนู้นใช่ไหม ไปปัก ใบโพเงินโพทองก่อน
หากท่านใดนะคะประสงค์ที่จะร่วมบุญกองบุญต่างๆนะคะแบบก็รับธูปดอกไม้ตรงนี้ได้เลย
โอเค เดี๋ยว
ไหว้ขอพรดอกไม้1 ช่อธูป3 ดอกแผ่นทอง1ชุดนะคะใบโพเงิน1ใบใบโพทอง1ใบ
ปักหนึ่ง ต้นโพเงิน
แล้วก็คนที่แก้บนก็หยิบไปแค่ธูปอย่างเดียว1ดอกนะคะแก้บนจะไม่ใช้ดอกไม้แล้วก็แผ่นทองนะคะ
ปักยังไง โอเคไปโพทองต่อไป
ขอพรหยิบทุกอย่างอย่างละ1นะคะยกเว้นธูปที่หยิบไป3จุดธูปไหว้เสร็จแล้วอย่าลืมกลับไปลาไก่ลาประทัดของเราด้วยนะคะลาไก่ไปปล่อยเข้าฝูงลาประทัดไปจุดที่ลานจุดนะคะ ดอกไม้1ช่อค่ะธูป3ดอกแผ่นทอง1ชุด ใบโพเงิน1ใบใบโพทอง1ใบนะคะหากใครฟังไม่ทันหรือว่าไม่เข้าใจก็อ่านตามป้ายบนโต๊ะได้เลยนะคะจะมีป้ายบอกอยู่นะคะ
โอเคนะครับ หลังจากที่เราไปไหว้ขอพรกันมาแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะให้ชมบรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวัดเจดีย์ เป็นยังไง แต่ที่แน่ๆ เห็นไกลตั้งแต่ทางเข้าแล้ว ไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเดินชมรอบๆวัด ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถเลยนะเนี่ย ลานจอดเขากว้างมากเลย โอ้ยแดด ก็รู้อยู่ว่าใส่หมวกแล้วภาพมันไม่ได้อะ เก็บไป เดี๋ยวไป หาดูอะไรดีอะ ตรงข้างในเจดีย์เขาก็ กำลังทำพระพุทธรูป อยู่ด้านใต้ ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวนัดเพื่อนเจอกันหน่อย เดินทางก็ไม่ได้ไกลนะครับ1 ชั่วโมง ประมาณ60 กว่ากิโล ไป ตอนนี้ กำลังจะบ่ายโมง แดดร้อนๆ น่าจะถึง เมือง นครศรีธรรมราชจริงๆแล้ว เลี้ยวซ้ายไปกันต่อ อีก12 กิโล โดยประมาณก็ ไม่10 นาทีก็นิดๆนะแต่ว่าใน GPS มันบอกว่า19 นาทีแสดงว่าน่าจะติดไฟแดงนานแล้ว <laughs> แต่ภาคใต้ลมเขาแรงมากเลย ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันแบบ มันปลิว ทำไมสำเนียงผมไปทางใต้นะ อยู่ใต้นาน โอเค เหมือนว่าฝนจะตกไหมอ่ะ บรรยากาศไม่ค่อยน่าจะไว้ใจเท่าไหร่ เออ ผมว่าผมน่าจะถึงวัดแล้วนะ ไหนวัด นี่วัดเสลียง โอเค ไปไปไป หาที่จอดกันเถิด ง่ายจังเลย พอดีเลยเสียบวะนะ ฟึด โอเค มาถึงแล้วนะครับกับ วัดพระธาตุนครศรีธรรมราช เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนเป็นไกด์ แต่จะรอดฝนไหมเนี่ย เหมือนฝนจะรินแล้ว โอเคไปอ๋อ นั่งอยู่นั่น
มายังดอก
สีมันเหมือนงี้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวมาลอง
ไม่ไปวะ
เออ
เหม็นนะเหม็นนะ
เออเหม็นเหงื่อ
เหม็นเหงื่อนะ
เป็นอะไร
เพิ่งเห็นเหรอ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนู้น ข้างซ้าย
เอามาเป็นไกด์ให้หน่อยนะ
ไม่เอา
เอาเร็วเอา
ไอพี่
เขินกล้องอะไรวะ ไปนะแนะนำหน่อยเร็ว ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่อยู่กันที่วัดประธานนะคะที่คอน
เฮ้ย ครับ
ถ้ามาที่คอนต้องมาไหว้วัดประธานนะคะ
นี่
โอเค
นี่จากคำน้ำเสีย พี่แกมีอะไรก็ว่าวิธีทำบุญก่อน เดี๋ยวเรากินกาแฟกันเราไปกินกาแฟแล้วก็ไปนั่งคุยกัน มาเร็วเกินเกินมาอยู่นะ มาเร็วเกินมาอยู่
เดี๋ยวกูค่อยให้มึงปักหมุดมาที่บ้านกูก็แล้วกัน
โอเค เอาไปไงต่อเนี่ยบอกด้วย
ไปหาพี่แปะทองก่อน
คนที่ได้เนี่ย
ทางนี้เดินได้นี่
เดี๋ยวมาดูกันว่า3คนเนี่ยใครบุญหนักกว่ากัน บุญเยอะกว่ากัน
ไม่ดังสักคน ไม่ได้จะไป พูดอะไรเมื่อกี้ พี่ใครมาที่นี่ ใครมาที่เรา พี่บอกว่าอะไร
ไม่ได้พูดอะไร
พี่บอกว่า ไม่ได้จะตลกนะ
เอา
กูไม่ได้เป็นคนตลกนะแค่เรียกแบบว่าน้องแนนถ้าชี้ไปอย่างนี้ก็คือรู้เลยว่าความหมายคืออะไร
ดังมัดกันซ้ำมัน
มันคือตีไปเนาะให้ลูกเอาใช่ไหม ไม่ได้ตีใช่ไหม
ดังไหมเนี่ย ทำไมไม่ดัง
เป็น
อยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เฮ้ยหนูเห็นวัวอยู่หน้าวัด
สบายวันไอ้แม่
ไอ้ภูมิวัดภูมิ
อะไรอ่ะเขาเรียกว่าประตูเมือง กำแพงเมืองเก่า จากวัดมาแค่นิดเดียวนะครับ ก็ให้เพื่อน เป็นคนนำเที่ยวเมื่อกี้
ดูเด็กไปร้องกันอยู่